สวัสดีครับ FC ทุกคนครับลมแรงมากครับเนี่ย วันนี้มาส่องเขียดอีกแล้วครับ มาทุ่มครึ่งครับวันนี้มา เนี่ยก็ลม แรงมากครับ เมื่อวานไม่ได้มาครับ เมื่อวานไม่ได้มาส่องเพราะว่าเมื่อวานฝนตก ไม่กล้าออกตอนฝนตก กลัว <laughs> โทรศัพท์ เปียกน้ำ มันก็มาส่องอีกครับ ไม้ใหม่ครับ ไม้ใหม่ วันนี้ได้ถุงมาใส่ใหม่ครับเย็บ มาใหม่ๆเลย ไม่ได้เอากันลอนมาวัน นี้ นี่ก็ใส่ขวดครับ ใส่ขวด น้ำอัดลม ตัดก้นมันออกแล้วก็ เนี่ยครับทำปากไว้ ยัดใส่นี่ ทำเป็นลิ้นมันครับ ยางรัด เนี่ย ขวดน้ำมันลมตัดก้นมันตัดก้นออกทำเป็นลิ้น นะครับ ยัดใส่ปากเนี่ย จับเขียดยัดเข้าไป จะได้ไม่ เขียดมันไม่กระโดดออกจากรู ทำเป็นลิ้นเลย ลมแรงมากครับเนี่ย เดี๋ยวจะส่อง นี่ก่อน ตามครับ เฮ้ยอย่าทำเรือก็จะดอกเรือกูนะมาก เห็นไหมแถวนี้ ปีที่แล้วก็มาส่งแถวนี้เรา ไปครับ เห็นแล้วตัวแรกครับ ลมแรงมากครับเนี่ย ดู โอ้ แรกให้มา ถ่ายรูปก่อนเนาะ เซลฟี่กันหน่อยเนาะ ครับ นี่ตัวแรกให้มาครับ เขียดตัวเมีย ตัวใหญ่ๆเลย เห็นแล้วครับ นี่ จับไปเรื่อยครับ อีกแล้วครับ อยู่ใต้ ร่มสะเดาต้นสะเดาเนี่ยอยู่ใต้ร่มไม้ อยู่ใต้ร่มไม้ เรากินแมลง สองฝั่งนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ ที่เราเคยมาดักปลาซิวครับตรงนี้ เราเคยมาดักตะข่ายปลาซิว ตรงนี้ เราก็มาส่องเขียดแถวนี้แหละ เห็นแล้วครับ จึ๊บ ครับ ส่งเอาไป ขังไว้ในกระชัง เก็บไว้ เอาไว้ ทำอาหาร เวลาไม่มีกับข้าวกิน ป่าหญ้า เห็นไหมครับเห็นไหม ครับนี่ นะครับ นี่ เดี๋ยวว่างๆจะทำคันเบ็ด เอามาปักปลาช่อน ทำคันเบ็ด เอาไว้ปักปลาช่อน เขียด เอาเขียดนี่แหละครับปลาช่อนจะเอาโดยบ่อึ่งอ่าง อึ่งอ่างอึ่งยางครับ อึ่งยาง ถ้าฝนตกหนักคงจะ หนีเนาะ ชอบอยู่ในรูไม้นี่ อึ่งอ่างเนี่ยได้ เซลฟี่กันหน่อยเร็ว อึ่งอ่างเชฟ ไม่เอาหรอกครับตัวเดียว ไปจับเขียดก่อนเนาะ เสียงลมมันเนาะ ลมแรง ฝนจะตกอีกบ่นี่วันนี้วันที่2ไง อ๋อเห็นตั้งไกลเลยตาแดง ส่องไกลก็เห็นไกล ส่องใกล้ก็เห็นใกล้ ใหญ่ ขอโทษด้วยนะครับ ลมแรงเกินไป ปีที่แล้ว มาส่องแถวเนี้ย ได้กบตัวใหญ่ๆเลยครับตัวละโล โอ้ไม่ใช่ตัวละครึ่งโลเหรอ2 ตัวโล กบแถวนี้มันตัวมันใหญ่ครับ แต่มันหายาก มันตื่นคน เวลาคน ไปใกล้ไม่ได้ครับ กระโดดลงน้ำเลย กบตัวใหญ่ ต้องจับเขียด อยู่หากินแบบบ้านๆจับเขียดกัน ตาแดงๆ ตาแดงๆใสๆ เหมือนตาแมงมุม เนี่ย ชึบ ส่องคนเดียวถ้ามีเพื่อนมาส่อง เขียด ก็จะส่องนานๆสักหน่อย มาคนเดียวไม่กล้าส่องนานครับ ถึงแค่3 ทุ่มพอ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ไม่ถึง4 ทุ่มหรอก ลม ฝนอีกตกอีกบ่ ฝนตกก็ตกไม่หนักแค่แวบเดียว เดี๋ยวนี้ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเราก็มาอยู่ในต่างจังหวัด เราก็ต้องหาแบบนี้แหละครับ อยู่ใน ตัวเมือง ตัวอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับผม เรามาพัก บ้านน้องสาว นะ จะไปยังไงเนี่ย น้ำ มีนกมีงูเลยป่ะ อยากจะได้อยู่ งูสิง ถ้าเจองูสิงตัวใหญ่ๆด้วยแถวเนี้ย โอ้ดินตะกุกตะกับเลยดิน นู่นนู่นนู่นกระโดดเลย โอ้ ตื่นไฟ นี่ ตื่นไฟ ส่องยากส่องเย็นจัง ไหนเห็นตรงเนี้ยอยู่ตรงไหน ตัวเล็กๆเนี่ย เล็กเกินไปไม่เอา เอาคัดเอา ตัวใหญ่ๆเนี่ย ตื่นไฟอยู่วะนู่นนู่นนู่น ตื่นไฟครับ เขียดตัวใหญ่มันตื่นไฟ นี่ตื่นไฟเหรอ เอาจนได้ครับ ลมแรงมากครับเนี่ย นู่น กระโดดเข้าป่าหมดเลย โอ้ลม อย่าเพิ่งฝนเด้อตอนนี้ ส่งจับเขียดก่อน จับถึงแค่3 ทุ่มพอ ต้นไผ่ปัดคันนา นี่ ดินตะกุกตะกับเดินเสียงดัง เขียดคงไม่หนีแล้วมั้ง <laughs> ยิบมองยาก ครับ นู่นนู่นนู่น นู่นไปแล้ว โอ้ นี่ก็ มองเห็นตัวไหนก็เอาตัวนั้น นี่มองไม่เห็นก็ไม่เอา ได้หลายตัวแล้วครับเนี่ย หลายตัวแล้ว เนี่ยมันมุดออกไม่ได้เพราะว่าเราเอายางรัด ปากขวดเนี่ยลิ้น ขวดน้ำอัดลม ทำเป็นลิ้นมัน เห็นอีกแล้วครับ อยู่ติดกัน3ตัวเลยเว้ย โอ้โหจะเอาตัวไหน เอาตัวใหญ่ก่อนเนาะ นู่นไปแล้วตัวนึง นี่เอาตัวนี้ ตัวนึง นี่ตัวนึง อยู่ในหลืบ ไหนกระโดดไปไหนตัวนึงตรงนี้ ไหนอยู่ไหน โอ้ เห็น3ได้2 3ได้2ตัว นู่น เสียงนกบิน โดดไปหมดเลย2ตัวเนี่ย นู่น โอ้อย่างนี้ต้องเอาหาอุปกรณ์มันตะครุบเอาดีกว่าเนาะ ทำอุปกรณ์มาตะครุบเอาดีกว่า ตะครุบก็ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าดินมันตะกุบตะกับอย่างนี้แหละ มันนูน ต้องใช้มือจับ มันถึงจะโอเค เห็นอีกแล้วตัวใหญ่นั่น จับได้ไหม นู่น ยุบนี่มือต้องไว ตัวผู้คางดำๆเนี่ย นะครับตัวผู้ วนกลับแล้วครับ เพราะว่าทางนี้ ต่อสั่งข้าวลก เขาเอารถไถ ลูดปั้นคันนา ก็เลยได้ที่โล่งส่องเขียด สองตัวนู่นกระโดดไปหมดเลย อยู่ใกล้ นู่นนู่นนู่นไปอีกแล้ว ตื่นไฟ ไปหาจับตามทุ่งนาดีกว่า ทุ่งนาแถวนู้น ตรงนี้มัน อยู่ใกล้ป่ามันรกอย่างเงี้ย มันตื่นไฟ ที่โล่งก็ลมแรง นะ นี่เฮ็ดนี่ มัน เขามีงานกัน เห็นแล้วครับ นี่ จับมัน เห็นอีกแล้วครับนู่น โอ้ลมเนาะลม เดินทวนลมด้วย พอได้ปนยื้อมือนี้เดี๋ยวขออนุญาตจับครับ ขออนุญาตจับเขียดก่อน เดี๋ยวจะสรุปผลตอนท้ายๆครับว่าจะได้เยอะหรือจะ ได้น้อยขนาดไหนได้เยอะขนาดไหนก็ต้องติดตามครับ เดี๋ยวจะ ขออนุญาตจับเขียดก่อนครับ จับเขียดก่อน แถวนี้มัน ป่าหญ้ารกๆอย่างเงี้ยเขียดมันจะตัวใหญ่ นี่ ไป สวัสดีครับ FC ทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ตาแดงเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยตรงแสงไฟเนี่ยแหละครับนั่นตาแดงเลยนะ เนี่ยตาแดงเลยนะ ชัดไหมครับว่าตัวอะไร เดี๋ยวจะไปส่องให้ดู ในที่โล่งหัวเข้ารูเลยครับ ลีลา โอ้หมดลีลา เข้ารูเลยครับเนี่ย โอ้โหรูใหญ่ด้วย ทำไงเนี่ย อุดไว้เนาะ พรุ่งนี้จะมาเอาเนาะ นี่ โอ้โห super big เลย FC ทุกคน จะเอาอะไรอุดไว้เนี่ย ดันออกได้มั้งเนี่ย จกกระจกไม่ถึงครับ ความลึกของรูเนี่ยต้อง1.20 เมตรเนี่ย รูปูแถวเนี้ย โอ้โห ใหญ่มาก FC ทุกคน โอ้เอาอะไรอุดไว้เนาะ อย่าดูข้างนอก อุดไว้นี่มาขุดก่อน เดี๋ยวขออนุญาตส่องเขียดต่อครับ อุดก่อนตรงนี้แหละครับอุดไว้ ให้มันหายใจด้วย ที่ตรงข้ามเนี่ย ตรงข้ามต้นสะเดาต้นตาลที่จอดรถไว้เมื่อกี้ ตรงนี้ครับ โอ้ตัวใหญ่ไหม พูด นึกว่า กบตัวนี้ว่า สงสัยไม่มีรูแล้วมั้งมีรูจนได้ครับ ไปตามครับ ได้เขียดไม่ค่อยเยอะครับวันนี้ ลมแรงมาก อากาศไม่ค่อยร้อน ถ้าอากาศร้อนมันจะออก อากาศร้อนเอามันจะออกครับเนี่ยได้ขนาดนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตจับอีกครับ อ้าวสำหรับ ส่งเสร็จแล้วครับเนี่ยได้ประมาณนี้แหละครับ ได้ประมาณครึ่งกิโลแล้วครับ ครึ่งกิโลกว่าๆเลย ประมาณ 5-6 ขีด เนี่ยปิดฝาก่อนครับมันกระโดดออกมา ฝาก่อน ลมยังแรงอยู่เลยครับ นี่ก็ 3 ทุ่ม 20แล้วครับ มาตั้งแต่ทุ่มครึ่ง ชั่วโมงกว่าๆ ฝาก่อน ครับโอ้ เยอะเลยครับ นะครับ ได้ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่เมื่อกี้ก็ล่าสุดก็ ไปเห็นกบตัวหนึ่งก็ ไม่ได้เลยครับ กบตัวนั้นเข้ารูลึกเกินไปครับเดี๋ยว จะมาเอาพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้จะมาเอาปิดปากไว้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้แล้วครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่องเขียด ตามเคยครับเขียดอีโม่ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ เดินจนเมื่อยเลยครับเดินจนขาลาก ตั้งแต่ นี่ก็ไปนู่นถึงนู่นครับ เดิน จนเมื่อยเลยครับ ติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมาขุดกบ ว่าตัวมันจะใหญ่ไหม เห็นเมื่อกี้ก็ตัวใหญ่ด้วย ประมาณ6 ขีดแล้วมั้งเนี่ย ปิดฝาไว้แล้ว ลิ้นก็อย่างดีเลย นะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ บ้านผมครับ ค่ำแล้วดึกแล้ว 3 ทุ่ม 20แล้วเนี่ย ป่าติดตามคลิปหน้าครับจะมาขุดกบให้ดู